ข้อคิดสติเตือนใจนะคะ จากบ้านคุณชัยมาเตือนสาวๆคุยกับฝรั่งฝันหวานเป็นอย่างดีพาไปเที่ยวต่างประเทศที่ไหนได้เขามีเมียมารู้ทีหลังเศร้าหัวใจเมียต้องการกอดครอบครัวไว้บอกให้ฝ่ายหญิงเรา ปล่อยผัวเขาเถอะแล้วสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับสาวไทยก็คือเอาฝรั่งเข้ามาบ้านเนาะชาวบ้านติสินนินทาว่าขายตัวบ้างแหละโดนฝรั่งทิ้งบ้างแหละเศร้าเสียใจ ฝากเรื่องราวนี้ฝากคุณชัยเตือนสาวๆนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องขาวันนี้ขออนุญาตหยิบยกอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะจากบ้านคุณชัยจากสาวโดนฝรั่งหลอกเนาะ แล้วก็นี่แหละฝรั่งก็ใช่ว่าจะดีกันทุกคนพี่น้องคะให้สังเกตพินิจพิจารณาแต่ยายจ๋าก็มองว่าโชคดีแล้วรู้เร็ว เนาะรู้เร็วเราก็หลุดเร็วจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ ขอให้ใจเข้มแข็งคิดว่า เป็นทางผ่านในของเราเนาะมาอ่านกันเลยนะคะ เนาะเรื่องราวประสบการณ์ความรักกับแฟนฝรั่ง เพื่อเตือนใจสาวไทยนะฝากคุณชัย ให้เอาไปส่งต่อนะฮะยายจ๋าก็รับต่อมาจากคุณชัยเนาะหนูอยากเล่าเรื่องราวของหนูให้ผู้หญิงไทยทุกคนได้รับฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์และเตือนใจไม่ให้ใครต้องผิดหวังและอับอายเหมือนที่หนูกำลังเผชิญอยู่นะหนูเป็นพยาบาลอยู่ที่เชียงใหม่วันหนึ่งได้รู้จักกับผู้ชายสวีเดนผ่านโซเชียลเราคุยกันทุกวันเป็นเวลา8 เดือนนะคะเขาพูดจาดีเอาใจใส่ทำให้หนูเชื่อใจและคิดว่าอาจเป็นคนที่ใช่อาจจะมีอนาคตไปด้วยกันเขาบอกว่าจะบินมาเยี่ยมหนูดีใจมากครั้งแรกที่เขามาเมืองไทยเขาบินจากสวีเดนมาลงสุวรรณภูมิต่อเครื่องมาหาหนูที่เชียงใหม่หนูไปรับเขาด้วยความตื่นเต้นและพาไปเที่ยวหลายที่พาไปเจอพ่อแม่พี่น้องทุกคนยินดีภูมิใจที่หนูมีแฟนฝรั่งเขาก็ดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างทำให้หนูมั่นใจว่าเลือกคนไม่ผิดนะฮะต่อมาเขาชวนไปเที่ยว ไปเจอกันที่สิงคโปร์ เขาโอนเงินมาให้หนูก็ลางานไปอยู่กับเขา 3-4 วันแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเวลาที่อยู่ด้วยกันเขามักจะขอตัวออกไปคุยโทรศัพท์บ่อยๆอ้างว่ามีงานด่วนทั้งๆที่เรา กำลังใช้เวลาด้วยกันส่วน เวลานั่งกินอาหารอยู่โทรศัพท์เขาก็จะดังทีเหมือนมีใครคอยตามตลอดหนูถามเขาบอกว่าไม่มีอะไรหนูก็พยายามไม่คิดมากแต่ในใจก็เริ่มกังวลละนะจนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากกลับมา ที่ไทยไม่นานโทรศัพท์เขามีสายเข้าหนูรับเพราะคิดว่าเป็นเรื่องงานแต่สิ่งที่ได้ยินก็คือเสียงผู้หญิงที่บอกว่าเป็นภรรยาของเขาเธอบอกตรงๆว่าเธอแต่งงานมา7 ปีแล้วและมีลูกด้วยกัน1 คนเธอร้องไห้ หนูบอกหนูเลิกยุ่งกับสามีของเธอบอกว่าสามีเคยทำแบบนี้หลายครั้งแล้วในโซเชียลหาผู้หญิงไทย ให้ความหวังจะพาไปต่างประเทศแต่จริงๆแล้วแค่หาคู่นอนนะคะภรรยาพูดด้วยน้ำตาเสียงสุภาพแล้วยังเปิดกล้องให้ดู บ้านและลูกสาวเธอบอกว่าไม่อยากให้ชีวิต ลูกต้องพังเพราะเรื่องนี้และยังขอโทษแทนสามีที่ทำให้หนูเสียใจตอนนั้นหนูช็อกพูดไม่ออกน้ำตาไหลไม่หยุดได้แต่พยักหน้ารับปากว่าจะไม่ติดต่อเขาอีกสิ่งที่ทำให้หนูเจ็บที่สุดไม่ใช่แค่ความรักพังแต่ มันคือความอับอายหนูเคยพาเขาไปหาพ่อแม่ญาติพี่น้องรู้จักกันทั้งหมู่บ้านกันหมดว่าหนูมีแฟนฝรั่งแต่สุดท้ายถูกหลอกทุกวันนี้เพื่อนบ้านนินทาว่าหนูขายตัวบ้างล่ะถูกฝรั่งหลอกบ้างล่ะแม่หนูก็อับอายเพื่อนๆพูดถึงลูกสาวแบบนั้นหนูร้องไห้ทุกคืนไม่กล้ากลับบ้านอยู่แต่หอพักโรงพยาบาล โชคดีที่หนูไม่ท้องไม่งั้นคงเจ็บปวดมากกว่านี้หลายเท่าหนูอยากบอกหญิงไทยทุกคนว่าอย่ารีบดีใจอย่าคิดว่าแฟนฝรั่งจะพาไปมีอนาคตตรวจสอบให้ดีก่อนอย่าหลงเชื่อคำหวานไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเสียใจและอับอายเหมือนที่หนูกำลังเผชิญอยู่ขอบคุณคุณชัยที่ให้พื้นที่หนูได้ระบายเรื่องราวและฝากเป็นบทเตือน บท เตือนใจหญิงไทยทุกคนนะคะพี่น้องคะอันนี้คือความจริงเนาะฝรั่งหลอกอ่ะมีอยู่เยอะมีลูกมีเมียแล้วไปหาสาวไทยนะคะอันนี้เขาอยากกอดครอบครัวเขาไว้ ทิ้งซะตอนนี้เจ็บนี้จำเจ็บนี้อีกนานนะคะจากคุณชัยตอบเป็นกำลังใจให้เจ้าของเรื่องเนาะต้องขอขอบคุณอย่างมากที่คุณเขียนจดหมายมาระบายเล่าเรื่องราวให้เพจเราเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำคัญมากในหญิงไทยหลายๆคนที่อ่านและจดจำไว้นะคะบริษัทของเราไลฟ์สดและพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งว่าฝรั่งดีก็มีฝรั่งร้ายก็มีมีเหมือนกันหมดบางคนตั้งใจมาจริงจังอยากสร้างครอบครัวแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่เขามาเพื่อหาคู่นอนชั่วคราวโดยไม่ได้คิดว่าจะรับผิดชอบชีวิตใครเลย สิ่งที่อยากเตือนคืออย่าเพิ่งดีใจว่าได้แฟนฝรั่งแล้วจะโชคดีต้องดูให้ดีก่อนว่าเขามีลูกมีเมียหรือเปล่าเขามองเราจริงจังหรือแค่ไหนและสำคัญที่สุดคือเรื่องการป้องกันตัวอย่าปล่อยให้ท้องเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดมีลูกขึ้นมาชีวิตลำบากมากเราเคยเจอเคสคุณแม่หลายคนที่ถูกฝรั่งหลอก มาเที่ยวเมืองไทยจากนั้นก็ตั้งท้องแล้วผู้ชายก็หายไปพอจะฟ้องร้องก็ทำได้ยากเพราะต้องฟ้องที่ต่างประเทศและต้องใช้เงินเยอะ ต้องตรวจ DNA ต้องขึ้นศาลและเจ็บปวดที่สุดคือบางครั้งผู้ชายกลับบอกว่าลูกไม่ใช่ของเขาหรือใส่ร้ายผู้หญิงนะฮะมีผู้ชายหลายคนสุดท้ายลูกก็ต้องเกิดมาโดยไม่มีพ่อ รับผิดชอบ นี่ก็คือเหตุผลนะคะที่บริษัทเราพยายามเตือนและให้ความรู้เสมอว่าการคบคนนะค้นหาคู่ฝรั่งเนี่ยต้องใช้สติต้องตรวจสอบให้ดีก่อนและถ้ามีเพศสัมพันธ์ต้องป้องกันใส่ถุงยางอนามัยเสมอเพราะถ้าไม่ระวังอนาคตกลายเป็นความเสี่ยงใหญ่หลวงและสำคัญเด็กทุกคนที่เกิดมาก็อยากมีพ่อมีแม่ไม่อยากถูกทอดทิ้งให้มีปัญหาสุดท้ายนี้ขอบคุณจริงๆที่กล้าเล่าเรื่องราวมาเรื่องราวของคุณเป็นบทเรียนราคาแพงที่ช่วยเตือนหญิงไทยได้หลายๆคนอันนี้จริง นะคะนี่ก็เป็นประสบการณ์จริงที่บ้านยายจ๋าพูดเสมอเนาะการคุยฝรั่งสังเกตได้นะคะในช่วงจังหวะที่คบกันนิสัยเขาแล้วก็พูดเสมอว่าเจอฝรั่งใหม่อย่าไปให้พ่อแม่เจอเพราะเรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นคู่ของเราไหมเพราะว่า เราเจ็บคนเดียวเรายังพอทนแต่ถ้าเราเอาไปผสมทั้งครอบครัวและชาวบ้านมันก็จะเป็นปากขี้ปากขี้ นินทาของคนอื่นเราเนี่ยเข้มแข็งรับได้แล้วนึกถึงหัวใจแม่และพ่อจะรับได้ไหมพี่น้องจะรับได้ไหมนะคะอันนี้เราต้องรักษาหัวใจครอบครัวเราไว้เสมอถ้าคุยหนุ่มใหม่ๆไม่ว่าออนไลน์หรือไปเจอที่ไหนก็ตามนะคะไม่คุ้มค่าอย่าคิดโอ้โห อย่าคิดเอาพวกฝรั่งเข้าบ้านในทันทีถ้ายังไม่ใช่ที่จะจดทะเบียนสมรสให้นึกถึงความรู้สึกนี้ที่ต้องรักษาไว้ให้กับแม่ผู้ที่อยู่ประจำบ้านนะคะ ว่าเขาจะรับได้ไหม เนาะเราเลวหรือเราทำอะไรรู้ได้แค่พ่อและแม่เราคนอื่นไม่ควรให้รู้ถ้าไม่ถึงที่เอาความเป็นจริงอันเนี้ยฝากถึงทุกๆคนเลยนะคะการที่จีบฝรั่งใหม่เนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าของเรื่องให้เข้มแข็งขึ้นมากกว่านี้อ่ะไม่ต้องท้อหาใหม่เดี๋ยวต้องเจอคนจริงคนที่รักจริงและเป็นคู่ของเราแท้ๆแน่นอนจ้าสู้ๆ